ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับนะถ้าเกิดคุณลงทุนในหุ้นใดคุณจะเสียอะไรบ้างนะครับตอนที่สามนะครับ สิ่งที่คุณจะสูญเสียตอนที่สามก็คือเสียเวลา นะครับผมเคยพูดหลายครั้งแล้วครับว่าหุ้นไทยทำให้นักลงทุนเสียเวลานะครับเพราะอะไรครับเพราะจากกราฟที่คุณเห็นครับว่า ตลาดโลกเจอเหตุการณ์เดียวกับตลาดหุ้นไทยนะครับมาถึงวันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยลบ สิบเก้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสีน้ำเงินคือ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index นะครับบวก เก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สีม่วงเนี่ยนะครับคืออินโดนีเซียนะครับนะอินโดนีเซียก็ผลตอบแทนลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ performance ดีกว่าไทย นะครับ performance ดีกว่าไทยนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนสูญเสียคือเวลา เห็นไหมครับว่าผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วคุณเสียเวลาไหมนักลงทุนไม่รู้สึกบ้างเหรอครับ นะนอกจากเสียใจเนี่ยนะครับคือมันเสียเวลาจริงๆเวลาเดินไปเท่ากันทุกคนเดินไปพร้อมกัน นะครับแต่ตลาดโลกเนี่ย แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะครับที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดนักลงทุนยังไม่ได้เปลี่ยนที่จะมาลงทุนในหุ้นที่เป็นมาตรฐานสากลหรือว่าเกาะ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับ นะฮะคุณก็เสียเวลาทุกปี นะครับยิ่งหลายๆคนที่อยากจะมีเงินเก็บก่อนเกษียณอย่างเงี้ยคุณลองนึกดูนะ คุณต้องการมีเงินเก็บก่อนเกษียณอย่างเงี้ยถ้าตลาดมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ไปไหนแบบเนี้ย คุณจะต้องเก็บเงินมากขึ้นหรือเปล่า เพื่อชดเชย ตลาดที่มันไม่ไปไหนเห็นไหมครับมันเสียเวลาจริงๆมันเสียเวลาเสียเวลาไม่พอเสียความรู้สึกนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยตลาดโลกเขาไม่รอใคร นะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ World ก็คือการเติบโตต่อเนื่องอย่างค่อยเป็นค่อยไป นะครับไม่ใช่ว่า เอ็ม เอส ซี ไอ World โชคช่วยโชคดีไม่ใช่เพราะอย่าลืมนะครับว่า เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยเป็นมาตรฐานค่าเฉลี่ยของโลก ดังนั้นเนี่ย เอ็ม เอส ซี ไอ World ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยมันสะท้อนการเติบโตของบริษัทในระดับโลก ที่กินส่วนแบ่งของเศรษฐกิจจริง นะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ World คือค่าเฉลี่ยชั้นดี ที่สามารถเอาไปเป็น benchmark ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ย นะครับตัดสินใจเปลี่ยน นะครับมาเป็นตราสารที่เกาะตลาดโลกเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจะมันจะช่วยนักลงทุนได้อย่างน้อยๆคือคุณไม่เสียเวลาแน่ๆส่วนที่เหลือหน้างานเนี่ยคุณต้องมาดู timing อีกทีนึงนะ นะต้องมาดูหน้างานนะครับว่า timing ในการตัดสินใจอะไรยังไงนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าคุณลองให้แน่ใจก่อน คุณสังเกตดีครับว่า จากตลาดที่มันลงไปเจ็ดเมษายนเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ผมถามว่ามันมีความแน่นอนอะไรสักเรื่องแล้วยัง กำแพงภาษี มีความแน่นอนไหมเห็นไหมครับ เงียบไป สองสาม เดือน แล้วก็เกิดความไม่แน่นอนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่ผ่านมา สองสาม เดือนทำไม เอ็ม เอส ซี ไอ World Index ปรับตัวขึ้นล่ะครับ ทำไมทำ all time high เห็นไหมฮะ นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอครับ ว่าความคาดหวังการเติบโตของบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ย มันชัดเจนกว่านะครับ ถ้าเกิดคุณรอให้แน่ใจนะฮะ โดยเฉพาะวิธีคิดแบบไทยๆนี่แหละ รอให้แน่ใจก่อนนะครับ คุณอาจจะพลาดปีที่ดีที่สุดไปนะครับ เพราะตลาดโลกเขาเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ ด้วยการเติบโตของหุ้นสำคัญสำคัญของโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ปัจจุบันนี้มันมีตราสารที่เพียงพอแล้ว ผมย้ำนะครับว่าเพียงพอแล้ว ที่จะสามารถทำให้นักลงทุนน่ะมีทิศทางของพอร์ตเนี่ยเกาะไปตาม เอ็ม เอส ซี ไอ World Index ได้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยนักลงทุนได้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ดังนั้นก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ